ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟอร์มแรงก็เคยช้ำ เกร็ดก่อนเกมเอเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลหลังจากโดนเลื่อนมาจากเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาด้วยปัญหาที่มีพายุเข้าศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ยกแรกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลก็จะมีขึ้นในวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้แล้วที่สนามกูดิสันพาร์ค ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอเกร็ดบางอย่างสำหรับคู่นี้ไปบ้างแล้ว อย่างเช่นเรื่องที่ว่านี่คือโปรแกรมที่มีใบแดงปลิวว่อนที่สุดในพรีเมียร์ลีกที่จำนวน ยี่สิบสาม ใบ เป็นคู่ที่เสมอกันในพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ มากที่สุดที่จำนวน สิบสอง นัด และเรื่องที่ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันในทุกรายการไปแล้วถึง เก้าสิบเก้า เกมเป็นต้น แต่ด้วยความที่ตารางการแข่งมันเปลี่ยนไปก็ทำให้มีเกร็ดน่าสนใจเพิ่มขึ้นมาบางอย่าง ลองไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ยกแรกช้าที่สุด การโดนเลื่อนโปรแกรมมาเตะกันในช่วงเดือนแห่งความรักทำให้นี่ถือเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ยกแรกที่ฟาดแข่งกันช้าที่สุด หากนับจากตอนเริ่มฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย โดยสถิติเดิมคือตอนฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก ที่กว่าจะเจอกันต้องรอจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของปี สองพันห้า ซึ่งครั้งนั้นลิเวอร์พูลบุกไปชนะ สามต่อหนึ่ง ได้ถึงกูดิสันพาร์ค อาถรรพ์ซ้ำรอย อย่างที่รู้กันดีว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังฮอตสุดขีดหลังจากไม่แพ้ใครในลีกมาถึง สิบเก้า เกมติดต่อกันเข้าไปแล้ว แบ่งเป็นการชนะได้ สิบสี่ เกมกับเสมอ ห้า นัด ทำให้หลายคนมองว่าพวกเขาเป็นต่อเอเวอร์ตันในระดับหนึ่ง ถึงกระนั้น สอง ครั้งก่อนหน้านี้ที่ลิเวอร์พูลไปเยือนเอเวอร์ตันในเกมลีกในสภาพที่หงส์แดงไม่แพ้ใครในลีกมาอย่างน้อย สิบเก้า เกมรวดนั้น มันกลับกลายเป็นว่าทีมสีแดงของย่านเมอร์ซี่ไซด์เป็นฝ่ายปราชัยทั้งสองหน ไม่ว่าจะเป็นในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่พวกเขาพ่าย ศูนย์ต่อหนึ่ง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่แพ้ใครในลีกมา ยี่สิบสาม เกมรวด และในเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่ลงสนามด้วยผลงานที่ไม่แพ้ในลีกมา สามสิบเอ็ด เกมติด แต่กลับกลายเป็นว่าต้องออกจากกูดิสันพาร์คด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ทอฟฟี่รถร้อนแรงช่วงครึ่งแรก ในเกมลีก สอง นัดหลังสุดที่กูดิสันพาร์คนั้นเอเวอร์ตันนำคู่แข่งด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ตั้งแต่ตอนจบครึ่งแรกได้ทั้งสองเกม นั่นคือนัดที่ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ สามต่อสอง และเกมล่าสุดที่พิชิตเลสเตอร์ซิตี้ สี่ต่อศูนย์ ทางนี้ถ้าหากเอเวอร์ตันทำอย่างนั้นได้อีกในการเจอกับคู่อริร่วมเมือง มันก็จะทำให้พวกเขาเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่นำคู่แข่งในเกมเหย้าในช่วงครึ่งแรกด้วยผลต่างอย่างน้อย สาม ลูกได้ถึง สาม นัดติดต่อกัน เกมรับเหนียวทั้งคู่ ลิเวอร์พูลคือทีมที่เก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้มากที่สุดร่วมกับ Nottingham Forest ที่จำนวน สิบ นัด แต่ว่าเอเวอร์ตันก็ตามมาติดๆเช่นกัน เพราะทำแบบนั้นได้ถึง เก้า หน ซาลาห์ลุ้นทุบสถิติ ซาลาห์กำลังมีโอกาสกลายเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกหากนับเฉพาะนัดเยือนมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลแบบเดียวๆ เพราะตอนนี้เขาครองสถิติร่วมกับแอนดี้โคที่จำนวน ยี่สิบเอ็ด ครั้ง โดยในซีซั่นนี้ซาลาห์มีผลงาน สิบสาม ประตูกับ แปด แอสซิสต์กับการเล่นนอกบ้านในลีก สิบสอง นัด ส่วนโคเคยทำได้ สิบสอง ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ในเกมเยือน ตอนเล่นให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ บี บี ซี Sport รายงานการให้สัมภาษณ์เดวิด มอยส์ผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันกับการเผชิญหน้าลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ ผมอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วและผ่านมาสักระยะแล้วตั้งแต่เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งล่าสุด เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เป็นเกมที่ยากเสมอ เพราะลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งเสมอมา แต่ที่กูดิสันพาร์คดาร์บี้แมตช์นี้จะให้ความรู้สึกที่ง่ายมากกว่า เพราะเรามีแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมหนุนหลังอยู่เสมอตลอดทั้งเกม ผมมีความทรงจำเกี่ยวกับดาร์บี้แมตช์อยู่บ้าง ผมจำประตูของลีคาสลีย์ได้เสมอเมื่อเราชนะที่นี่ และแอนดี้จอห์นสัน แต่ก็เป็นเกมที่ยากลำบากเสมอมาอย่างที่ผมเคยพูดไว้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างมาก แน่นอนว่าเราอยากชนะเกมนี้ แต่ลองมองในมุมของความเป็นจริง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องได้แต้มเพื่ออยู่รอดในพรีเมียร์ลีก นี่คือเกมใหญ่ หวังว่านักเตะจะพร้อมสำหรับเกมนี้ ผมหลอกตัวเองไม่ได้ ผมเคยพ่ายแพ้มาแล้วหลายครั้ง เราไล่ตามลิเวอร์พูลและคงไม่มีวันแพ้มากเท่าตอนนี้อีกแล้ว การได้ผลงานที่ดีถือเป็นเรื่องดีเสมอมา แน่นอนว่ามีช่องว่างระหว่างสองทีม และทุกคนต่างก็รู้ดีว่าสโมสรแห่งนี้ประสบปัญหาอะไร แต่เอเวอร์ตันมีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และหวังว่าเกมนี้เราจะทำมันได้อีกครั้ง มอยส์พูดถึงอาร์เนอร์เฮดโค้ชของลิเวอร์พูลอย่างที่คุณเห็นที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างเจอร์เกนคล็อปผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะต้องประหลาดใจกับสิ่งที่อาร์เนอร์กำลังทำอยู่ในเวลานี้ ผมต้องบอกว่าเขาทำได้ดีมากไม่ใช่หรือ พูดได้ยาก เมื่อคุณนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้นะเขาทำได้ดีมากจริงๆ และทำให้ทีมเล่นได้ดีมาก และแข็งแกร่งมากอีกด้วย หากคุณดูจากตารางในลีกที่พวกเขาอยู่ในเวลานี้ สล็อตเผยคุยไฮติงก้าก่อนเกมทอฟฟี่อาร์เนอ สล็อตยืนยันว่าเขาได้ขอคำแนะนำจากจอห์นไฮติงกาผู้ช่วยของเขาเพื่อขอข้อมูลไปใช้ก่อนจะนำทีมลงเล่นในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งแรกในฐานะเฮดโค้ชของลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามกุนซือชาวดัตช์ไม่ได้คาดหวังว่าตนจะได้ล่วงรู้ความลับใดๆจากผู้ช่วยของเขารายนี้ที่เคยเป็นทั้งอดีตนักเตะเอเวอร์ตันและหนึ่งในทีมงานของเดวิดมอยส์ ไฮติงกาจะกลับมาที่กูดิสันพาร์คเป็นครั้งแรกในฐานะทีมงานของลิเวอร์พูลโดยเขาเคยลงเล่นไป หนึ่งร้อยสี่สิบ นัดตลอด สี่ฤดูกาลครึ่งกับทอฟฟี่ แม้ว่าโค้ชชาวดัตช์จะอยู่ในจุดที่ดีในการให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอดีตเจ้านายของเขา แต่สล็อตเผยว่าเขาได้เห็นมากพอแล้วจากเอเวอร์ตัน นับตั้งแต่ที่มอยส์กลับมาที่กูดิสันพาร์คเมื่อเดือนที่แล้ว จนทำให้เขาตระหนักถึง Impact ที่เขามีต่อทอฟฟี่บลู แน่นอนว่าผมถามเขาว่าพวกนายมีประสบการณ์กับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้จากฝั่งนั้นอย่างไรบ้าง สล็อตกล่าวถึงการพูดคุยกับไฮติงกา และผมคิดว่าทั้งสองทีมก็มีประสบการณ์เหมือนกันเช่นเดียวกับผู้เล่นทุกคนทั่วโลก เช่นเดียวกับที่ผมเคยมีประสบการณ์กับเกมดาร์บี้ที่ผมเคยเล่น เกมเหล่านั้นมีความสำคัญมากสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทั้งสองสโมสร และใช่เขาเคยร่วมงานกับเดวิดมอยส์ดังนั้นใช่ เขารู้ว่าเขาต้องการเล่นแบบไหน แต่ผมเพิ่งดูเกม สาม หรือ สี่ เกมล่าสุด ผมเห็นโครงสร้างแผนการเล่นที่เขาเคยมีที่เวสต์แฮม และที่เขาเคยมีมาก่อนที่ยูไนเต็ด และที่เขาเคยมีมาก่อนที่เอเวอร์ตัน ดังนั้นเขาจึงมีความคิดที่ชัดเจนว่าเขาต้องการให้ทีมเล่นแบบไหน และนั่นเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผู้จัดการทีม หากคุณแค่ดูทีมของเขา ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะสวมเสื้อทีมไหน แต่คุณพูดได้เลย นี่คือทีมของเดวิดมอยส์หรือนี่คือทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลา และนี่คือสิ่งที่เขานำมาให้เสมอ และนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่ใช่ผู้จัดการทีมทุกคนจะทำได้ คุณรู้ว่าคุณจะได้อะไรเมื่อคุณดึงเดวิดมอยส์เข้ามา และนั่นคือความสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ แฟนหงส์พออุ่นใจได้บ้าง เปิดอัตราต่อรองล่าสุดเฟอร์กิล ฟาน ไดค์จะอยู่กับทีมไหนในซีซั่นหน้า หลังยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรเรื่องต่อสัญญากับลิเวอร์พูล เบทแฟร์ของประเทศอังกฤษยังคงเชื่อมั่นว่าเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ปรากหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลจะอยู่ค้าแข้งที่แอนฟิลด์ต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังมีข่าวว่าเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสยื่นข้อเสนอก้อนโตหวังดึงไปร่วมทีม เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์รวมถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็กขวาทีมชาติอังกฤษและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทั้งหมดยังไม่มีความชัดเจนว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ อัตราต่อรองทีมของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ในฤดูกาลหน้า อยู่ลิเวอร์พูลต่อ สามต่อหนึ่ง บาร์เซโลนา แปดต่อหนึ่ง เรอัลมาดริด สิบสองต่อหนึ่ง สโมสรซาอุ สิบสี่ต่อหนึ่ง บาเยิร์น สิบหกต่อหนึ่ง เปแอสเช ยี่สิบต่อหนึ่ง ยูเวนตุส ยี่สิบต่อหนึ่ง สโมสรเมเจอร์ลีก ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง รวยลิเวอร์พูลรับกว่า สองพัน ล้านบาท จบรอบลีกเฟสแชมเปี้ยนลีก ลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้รับเงินจำนวน ห้าสิบหกจุดสอง ล้านยูโร หลังจบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสจากการรายงานของอาร์ตสื่อดังในประเทศสเปน ทัพหงส์แดงโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดในรอบลีกเฟสเมื่อสามารถเก็บชัยชนะรวด เจ็ด เกมแรก แต่น่าเสียดายที่แพ้ในเกมสุดท้าย อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตสามารถจบด้วยอันดับหนึ่งขณะที่บาร์เซโลนาซึ่งจบอันดับสองในรอบลีกเฟสได้รับเงิน ห้าสิบสี่จุดห้า ล้านยูโร ตามด้วยเรอัลมาดริดจบอันดับที่ สิบเอ็ด ได้รับเงินจำนวน สามสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ล้านยูโร อย่างไรก็ตามในกรณีของเรอัลมาดริดถ้าหากพวกเขาสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก สิบเอ็ด ล้านยูโร ต้องคืนฟอร์มสล็อตย้ำรับไม่ได้หงส์พ่ายพลีมัธตกรอบอาร์เนอ สล็อตยังคงรับไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อพลีมัธตกรอบ เอฟ เอ ครับและต้องการให้ทีมตอบสนองกลับมาโชว์ฟอร์มเหมือนอย่างที่ควรอีกครั้งลิเวอร์พูลจะนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเพิ่มเป็นเก้าแต้มหากคว้าชัยชนะในเกมที่ไปเยือนเอเวอร์ตันคืนวันพุธแต่พวกเขาก็เพิ่งพบกับความพ่ายแพ้ช็อกตกรอบ เอฟ เอ ครับ สล็อตบอกว่าลิเวอร์พูลต้องแสดงอีกด้านให้เห็นเพราะผลงานที่เกิดขึ้นในเกมพบกับพลีมัธนั้นเป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้มันควรจะมี Impact เพราะถ้าคุณเล่นให้กับสโมสรแบบนี้คุณก็ควรต้องสู้เพื่อทุกแชมป์ดังนั้นการตกรอบนี้และแพ้ให้กับพลีมัธคือสิ่งที่รับไม่ได้สล็อตให้สัมภาษณ์ ทั้งทีมเช่นเดียวกับแฟนบอลของเราเราผิดหวังกับผลการแข่งขันนัดนั้นนะตอนนี้เราต้องแสดงอีกด้านของเราให้เห็นในวันพรุ่งนี้เพราะไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันอย่างเดียวแต่ฟอร์มก็ห่างจากมาตรฐานของลิเวอร์พูลเหมือนกัน แผนที่สล็อตเตรียมเอาไว้สำหรับการเจอพลีมัธนั้นยังเจอขัดขาด้วยปัญหาเจ็บของโจโกเมส รวมถึงเคอร์ติสโจนมีการป่วยในวันแข่งอีกทั้งดาวินนูนเยสเดินทางไปสเปนก่อนถึงเกมดังกล่าวเพราะภรรยาคลอดลูกสล็อตยังไม่เห็นด้วยกับคำพูดที่บอกว่าหงแดงควรยินดีที่จะมีสุดสัปดาห์ว่างๆหลังจากตกรอบ เอฟ เอ ครับแล้วปราชญ์รายหนึ่งเคยบอกกับผมว่าไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นจากการแพ้เกมฟุตบอลและผมก็เห็นด้วยอย่างที่สุดเราอยากจะลงเล่นหกเกมในสิบแปดวันหรือเจ็ดเกมในยี่สิบเอ็ดวันหรือแปดเกมในยี่สิบสี่วันมากกว่าแน่นอนเพราะนั่นคือตารางแข่งขันที่เรามีตอนนี้เรามีสัปดาห์ปกติแล้วแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลยตอนลงสนามพบกับพลีมัธ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ